สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวช เรือสำราญเจ้าพระยาครุส
คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่สุขภาพกันมากขึ้นอาจจะด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือออกกำลังกายกันมากขึ้นด้วย หลายคนครับคิดว่าการออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าหากว่าร่างกายของเราไม่พร้อมหรือว่าหักโหมออกกำลังกายมากเกินไปก็อาจจะส่งผลถึงชีวิตเลยก็เป็นได้ อย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินข่าวการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายขณะออกกำลังกายนั่นเองครับ ฟังดูน่ากลัวน่าตกใจทีเดียวนะครับวันนี้ครับเราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องนี้แหละครับว่าแท้จริงแล้วมีสาเหตุมาจากอะไรและมีวิธีป้องกันอย่างไรเพื่อที่จะได้ไม่เกิดภาวะนี้ติดตามชมกันให้ได้นะครับกับ Dr.Variety by สมิติเวชวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันนะครับกับรายการ Dr.Variety by สมิติเวชครับและผมภูนาถคุณผลินนะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะฮะเรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ได้ยินปุ๊บหลายคนต้องบอกเลยบอกว่าโอ้มันฟังดูน่ากลัวน่าตกอกตกใจกันมากซึ่งถ้าถามว่าน่ากลัวไหมก็คงต้องตอบว่าน่ากลัวจริงๆนะครับนั่นก็คืออาการหัวใจวายที่เกิดขึ้นในขณะที่ออกกำลังกายนะครับซึ่งอาการแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนหรือเปล่ามันรุนแรงขนาดไหนและมันมีสัญญาณอะไรบอกให้เรารู้บ้างว่าการจะเกิดหัวใจวายในขณะออกกำลังกายนั้น มันมีอาการเริ่มต้นอย่างไรและถ้ามันเกิดขึ้นแล้วหยุดได้ไหมหรือต้องวายแล้วก็ bye bye กันแน่ๆนะฮะทั้งหมดนี้เดี๋ยวมีคำตอบกันคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับหัวใจ วายดูอันตรายกว่าล้มเหลวไหม
หัวใจวายคือหมายความว่าหัวใจที่เกิดภาวะฉับพลัน heart attack เจ็บหน้าอกหรือถึงชีวิตแน่นแบบตั้งแต่หายใจไม่อิ่มหรือแน่นแบบเจ็บเชิงกรานและหายไป นะครับอันนั้นคืออาจจะมีอาการนิดหน่อยแล้วก็เราละเลยแล้วถ้าเราไปออกกำลังกายก็อาจจะเกิดเหตุที่ทำให้หัวใจวายขณะออกกำลังกายได้
แต่ละคนนะครับมีมุมเรื่องของสุขภาพที่เป็นกังวลหรือว่าสงสัยที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเราหรือแม้แต่หลายๆคนที่ เรียกว่าเป็นคนดังในสังคมนะครับเขาก็มีความสนใจแล้วก็ความสงสัยในเรื่องของสุขภาพเช่นกันในช่วงนี้นะครับคนดังถามหมอดังตอบจะเป็นคำถามจากใครไปพบกับคนดังประจำสัปดาห์ของเราเลยครับ
สำหรับคนที่มีอาการโรคหัวใจค่ะควรจะออกกำลังกายอย่างไรถึงจะเหมาะสมคะ
เจอกับคำถามไปแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาตามหาคำตอบกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับตอนนี้อันนั่งอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิสารคันธารัตนกุลนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูและเชี่ยวชาญพิเศษด้านฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยโรคหัวใจ สวัสดีคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมคงต้องถามก่อนเลยฮะที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของ อาการหัวใจวายหรือแม้แต่โรคหัวใจเนี่ยนะฮะในขณะที่ออกกำลังกายอยู่นะครับ หัวใจวายมันฟังดูน่าตกใจมากแต่ว่ามันมีหลายคำที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันและหลายคนอาจจะเข้าใจผิดหรือถูกไม่รู้ผมไม่แน่ใจหัวใจวายหัวใจล้มเหลวอะไรแบบนี้นี่มันคืออาการเดียวกันไหม
ก็คือจริงๆเราพูดคำว่าหัวใจวายหมายความว่าหัวใจไม่ทำงานคือวายไปเลยก็เรียกว่า
ครับ
heart attack
ครับ
เกิดการเจ็บหน้าอกฉับพลันอันนี้คือที่เราไปพูดประเด็นในวันนี้
ครับ
แต่หัวใจล้มเหลวเลยคือ heart failure ก็คือการที่ไม่สามารถบีบตัวได้ และทำให้เกิดอาการที่นอนไม่ได้ขาบวมนั่นจะเป็นกลุ่มอีกการหนึ่งที่เป็นกลุ่มผลจากการที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
แล้วการปั๊มไม่ดีนั่นคือหัวใจวาย
เพราะฉะนั้นจริงๆ เท่าที่ฟังดูหัวใจวายดูอันตรายกว่าล้มเหลวไหมฮะ
จริงๆหัวใจวายคือสิ่งที่เราเจออยู่แล้วในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจเช่นมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วเมื่อบีบตัวไม่ดีก็เป็นสิ่งที่เราพบเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้แล้วก็ดูแลรักษาอยู่แต่หัวใจวายคือหมายความว่าหัวใจที่เกิดภาวะฉับพลัน
อืม ครับ อืม
heart attack เจ็บหน้าอกหรือถึงชีวิตเพราะฉะนั้นมันคงไม่เกี่ยวว่าอะไรรุนแรงหรือร้ายแรงกว่าเกิดเวลาไหน
ครับ ครับ
ซึ่งประเด็นวันนี้เราจะพูดกันเรื่องหัวใจวาย ในขณะออกกำลังกาย
อืม
หมายว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วเกิด heart attack คืออุ๊ยเจ็บหน้าอกหรือถึงกับชีวิตที่เราเคยได้ยินข่าวประจำ
ครับ
นะครับ
ครับผมมันมีสาเหตุจากอะไรครับคุณหมอ
สาเหตุจริงๆต้องแบ่งเป็น2กลุ่มอายุนะครับกลุ่มอายุน้อยเคยได้ยินใช่ไหมครับนักฟุตบอลที่หลายๆเห็น
ครับ
YouTube ก็มีคือเรื่องวิ่งอยู่แล้วก็เกิดปัญหา
แล้วน็อกปึ๊กไปเลย
เพราะงั้นจริงเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจที่มีปัญหา คือกล้ามหัวใจเขาอาจจะมีปัญหาและเมื่อเขาเป็นนักกีฬาเขาใหญ่ขึ้น
อืม
พอใหญ่ขึ้นไฟมันทำให้เกิดปัญหาเขาเรียกไฟที่วิ่งในหัวใจ
ไฟ ออฟเอามันเป็นพลังงานไฟฟ้า
ใช่ใช่เป็นไฟ ที่วิ่งอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือภาวะในกลุ่มอายุน้อยที่เราเห็นในนักบอลหรือบางคนที่เราเห็นข่าวว่าอยู่ดีๆดูแข็งแรง
ครับ
อันนั้นเกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจซึ่งมีปัญหาอยู่
อืม
นะครับเกิดนักกีฬาซึ่งอันนั้นค่อนข้างป้องกันยากนะครับไกลกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่อายุเยอะอายุเยอะมาถึง45ขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
กลุ่มนั้นหมายความว่าส่วนใหญ่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคือเส้นเลือดขาด
อืม
และทำให้เกิดไฟเช่นกันไฟเต้นพริ้วที่เราได้ยินว่าเคยต้องช็อกหัวใจ
ฮะ
แต่ขณะที่เขาออกกำลังกายไม่มีใครไปช็อกหัวใจเขาก
ครับ
็เลยเกิดภาวะที่เห็นว่าเขาเป็นลมหรือถึงกับสูญเสียชีวิต
ครับผมทั้งสองกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นเป็นคนปกติเลยหรือว่าคนคนนั้น พึงจะมีความผิดปกติเรื่องของหัวใจมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ในกลุ่มที่เป็นภาวะเด็กอาจจะไม่เคยมีอาการเขาก็ดูแข็งแรงดีแต่อย่างเราเคยได้ยินชื่อเอเต้ที่เขาวันนั้นท้องเสีย
ฮะ อืม
แล้วก็กินน้ำไม่พอแล้วลงเตะอันนั้นหลายปีก่อนแล้ว
ครับ
นะครับก็เกิดเหตุก็คือเสียสมดุลไปแต่หัวใจเขาจริงๆอาจจะมีปัญหาซึ่งไม่รู้เราอยู่ดีไปตรวจก็ไม่ได้แล้วกลุ่มพวกนี้จริงๆในต่างประเทศก็พยายามหาวิธีที่จะมาสกรีนนิ่งคือมาตรวจ
มาดูก่อนว่ามีหรือเปล่า
ใช่แต่ค่อนข้างยากค่อนข้างยากเพราะเป็นสิ่งที่เกิดหัวใจจะปกติและเป็นหัวใจนักกีฬาด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คืออาจจะมีก่อนแล้วเสียสมดุลอันนี้กลุ่มอายุน้อย
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังว่าสมมุติถ้าเราเกิดจะไปออกกำลังกายแบบหนัก
ก็ต้องดูสภาพตัวเองละ
วันนี้สุดมีอะไรที่
น้ำพอทานอาหารมาตามปกติพักผ่อนเพียงพออย่าฝืนนั่นเอง
ใช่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 โดยเฉพาะนักกีฬาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่กลุ่มอายุมากอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่แล้วเช่นเป็นเบาหวาน
ครับ อืม
เป็นความดันถ้าอย่างนี้อันนี้ชัดเจนว่าต้องระวังควบคุมสิ่งเหล่าให้ดีถ้าจะไปออกกำลังกายแบบหนัก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยก็อาจจะมีได้ที่เราเคยได้ยินข่าวว่าฉันก็ไม่มีอะไรแต่ดีไปเล่นกีฬาท่านไม่มีอะไรเลยแล้วไปร่วมแข่งกีฬาการกุศล
อืม
แล้วเกิดเหตุอันนี้ก็คือจริงๆอาจจะมีแต่ไม่เคยไปเช็ค
ครับ
นะครับ
อย่างนี้หลายหลายครั้งเราจะสนับสนุนให้คนออกกำลังกายโดยเฉพาะผู้สูงอายุบอกออกกำลังกายออกกำลังกายแต่ปรากฏว่าพอได้ยินอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็จะแบบอุ๊ยงั้นอย่าออกกำลังกายดีไหมอ่ะมันจะได้ไม่เป็นตกลงมันเป็นโปรหรือเป็นคอนฮะอันนี้
อันนี้ถูกต้อง จริงๆเป็น คำตอบนี้เหมือนกับคุณหนานมีรถอยู่คันหนึ่งแล้วคุณหนานไม่ใช้เลย
อืม
คุณหนานจะรู้รถเสียไหม
<laughs> ก็คงไม่ทราบใช่
ชั้นใดก็ฉันนั้น ฉะนั้นคนหลายคนบอกเอ้ยเมื่อก่อนฉันไม่มีอะไรพอเริ่มมีวิ่งมันเจ็บหน้าอกจริงๆคือเพราะคุณวิ่งไม่ใช่เพราะวิ่งทำให้เกิดอาการ
อืม
แต่วิ่งทำให้เห็นว่าคุณมีอะไรผิดปกติ
ให้เห็นอาการ
ใช่เพราะฉะนั้นคำตอบคือไม่เกี่ยวกันจะวิ่งไม่ทำให้เกิดโรคหัวใจ แต่ที่สำคัญคือวิธีป้องกันให้ดีคือ 1ถ้าคุณไม่เคยออกกำลังกายเลยวันนี้ฟังเสร็จอยากไปออกก็เริ่มออกน้อยๆไม่จำเป็นต้องไปวิ่งกับกลุ่มเขาที่วิ่งประเภทวิ่งเร็วๆอาจจะเริ่มเดินก่อนใช่ไหม5
มาราธอนกันสุดฤทธิ์ ครับผม
นาที 10 นาที แล้วข้อที่ 2 ที่สำคัญคือต้องสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์มากกว่าผลเสีย และขณะเดียวกันอัตราการเสียชีวิตขณะออกกำลังกาย ในคนปกติเขาเรียก free living เนี่ยไม่ได้สูงมากนัก
อืม
นะพูดง่ายๆคือในคนปกติที่เสียชีวิตทั่วไปสมมุติ1ต่อแสนเนี่ย ในคนที่ใน1ต่อ2แสนโดยทั่วไปอัตราการเสียชีวิต
ครับ
แต่ในคนที่เป็นหัวใจวายขณะออกกำลังกายประมาณ1ต่อแสนนิดๆพูดง่ายๆแสนกว่าคนมีเสียชีวิตสัก 1คน
มีสักคนหนึ่ง ครับ
แต่การศึกษานี้ต้องยอมรับว่าเป็นจากทางยุโรปหรืออเมริกา ซึ่งกลุ่มพวกนี้เวลาเขาวิ่งเขาวิ่งหนักนะ
อืมจริงฮะเขาเอากันจริงใจจริงจังมาก
เขาวิ่งที่9 ไมล์10 ไมล์11 ไมล์เขาไม่ได้วิ่งเพราะถ้ามาทาง
ครับ
safe side คือเราก็เริ่มออกกำลังกายเบาๆแล้วขอให้ถึงเป้า
อืม
10 นาที 15 20 นาทีเพื่อสุขภาพก็พอละ
ครับ
แล้วถ้าเรามี อายุมาก หรือสูบบุหรี่ก็ต้องไปตรวจความเสี่ยง มีเบาหวานมีความดันโลหิตไหม
อืม
นะถ้ามีเหล่านั้นเราก็ควรออกกำลังกายด้วยความระวังยิ่งขึ้นแค่นี้ผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์จากการออกกำลังกาย
ครับ
โดยลดผลเสียของการออกกำลังกายได้
ครับ
นะครับ
โดยมากคนที่ เป็นโรคหัวใจหรือแม้แต่มีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการนี้ได้เนี่ยมันมีสัญญาณอะไรเตือนมาก่อนไหม
คือจริงๆอย่างผมมีคนใกล้ตัวหลายคนถ้าเมื่อเกิดเหตุแล้วแล้วกลับไปถามญาติเขาอาจจะเคยบ่นอย่างที่บอกแน่นๆหัวใจไม่ทันแต่คิดว่าไม่ใช่โดยเฉพาะพวกนักธุรกิจบางทีไม่ใช่
อืมวันนี้คงเหนื่อยวันนี้คงเครียด
คือกึ่งหลอกตัวเองจริงๆเขาก็กลัวว่าเป็นหัวใจเพราะตอนนี้ความรู้มีแต่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่พยายามฝืนว่าไม่ใช่
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นผมก็ต้องระวังอันที่หนึ่งอาการแรกเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กแยกออกไปนะครับเกือบไม่มีอาการเลยกลุ่มเด็กยกเว้นมีอาการเต้นพลิ้วใจสั่นนะก็คือกลุ่มหนึ่งนะครับแต่กลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะมีอาการที่นำมาก่อน
ครับ
นะโดยตัวเขาเองรู้ได้เช่นมันเหนื่อยกว่าเมื่อก่อน
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะเป็นกลุ่มที่คนใกล้ตัวเห็นเอ๊ะเดินเคยเดินด้วยกันดูก็แต่เขาไม่มีโรคนะครับแต่เคยเดินด้วยกันไปช้อปปิ้งไม่ดูเหนื่อยจัง
ครับ
แต่ถ้าเหนื่อยอย่างนี้อาจจะเคยเช่นวันนี้เหนื่อยพักไม่พอโอเคก็จบไปแต่มันสะสมดูมันเหนื่อยแบบเราเห็นคนใช่ไหมบางที
อืม
เขางานหนักแต่พอพ้นงานหนักก็หายแต่คนเป็นอย่างนั้นนะแล้วเป็นอยู่เรื่อยๆมันดูแบบ
ครับ อืม
เหมือนกับไม่มี energy แล้วนั่นแหละก็อาจจะเป็นอาการเตือนเริ่มต้นแล้วถ้ากลุ่มนี้คนนี้อยู่เฮ้ยวันนี้ฉันบอกอยากจะไปออกกำลังกายหน่อยแล้วไปวิ่งอย่างเร็ว
ครับ อืม
อาจจะเกิดเหตุได้
มากเกินไป
เพราะว่าตอนนั้นมีอะไรอยู่
แล้ว นอกจากเหนื่อยมันจะมีแบบจี๊ดจี๊ดไหม
จี๊ดจี๊ดไม่ค่อยใช่อาการ
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
จริงๆคือถ้ามีโรคหัวใจปั๊บก็แน่นเลย จี๊ดนี่ไม่จี๊ดนี่น้อยมากนะครับที่จะเป็นโรคหัวใจ
อืม อ๋อเหรอ
แต่ถ้าสมมุติเราแบบเหนื่อยมากกว่าหรือแบบแน่นแต่แน่นวูบเดียวแน่นแบบ แน่นเหมือนที่เราเวลาตอนนี้คนส่วนจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นกรดไหลย้อนอย่างนั้นนะครับแน่นอย่างนั้นนะครับเพราะมันสัมพันธ์กัน
อืม ฮะ
มี งงกันไปเรื่อยๆบางทีกรดไหลย้อนมาเป็นหัวใจหัวใจเป็นกรดไหลย้อนเพราะฉะนั้นคำตอบคือแน่นแบบนั้นแน่นเหมือนกับ หายใจไม่อิ่มมันจะไม่ใช่จี๊ดมันจะแน่นแน่นแบบตั้งแต่หายใจไม่อิ่มหรือแน่นแบบเจ็บเชิงกรานและหายไป นะครับอันนั้นคืออาจจะมีอาการนิดหน่อยแล้วก็เราละเลยแล้วถ้าเราไปออกกำลังกายก็อาจจะเกิดเหตุที่ทำให้หัวใจวายขณะออกกำลังกายได้
ครับ ก็ต้องดูหลายอย่างประกอบกันเพราะว่าในผู้สูงอายุบางทีเขาก็จะเหนื่อยเพราะบางคนคิดว่าเหนื่อยเพราะว่าฉันอายุเยอะก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าไม่มองว่ามันเป็นสัญญาณเตือน
ใช่ อายุ ใช่ใช่ใช่ซึ่งเป็นปกติเพราะจะเตือนยากแต่ก็คำตอบก็คือจริงๆพอถึงอายุเยอะเราก็ต้องดูความเสี่ยง
อืม
ความเสี่ยงก็คือเบาหวานความดันไขมันในเลือดและถ้าสูบบุหรี่ต้อง zero คือสูบบุหรี่ต้องศูนย์องค์การอนามัยโลกบอกว่าตัวอื่นยังพอหย่อนได้
อืม ครับ
แต่บุหรี่ต้องศูนย์
ต้องสูดแปลว่าต้องหยุดเลย
คือหยุดเลย
อ๋อแปลว่าบุหรี่นี่ทำให้เสี่ยงมากเลยเหรอ
หนึ่งตัว มีผลทันที
โอ้โฮ
นะครับ
รุนแรงมากครับ
เราสูบบุหรี่หนึ่งตัวเนี่ยมันกระตุ้นหัวใจเพราะฉะนั้นบางทีเราสูบบุหรี่เสร็จบางคนเสร็จแล้วไปวิ่งต่ออาจจะเกิดเหตุก็ได้คือมันกระตุ้นพอดี
อะฮะ อืม ครับ
นะครับเป็นวันที่ไม่ดีของเราแล้วก็เกิดเหตุพอเกิดเหตุไปแล้วก็ไปแล้ว
ครับ อย่างนี้โดยปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเรา ผู้สูงอายุทั่วไปหรือผู้ใหญ่ทั่วไปอย่างเงี้ยครับเข้ามาตรวจสุขภาพร่างกายทั่วไปเนี่ยเขาจะเจอตัวนี้ไหมครับถ้าเขามีปัญหาอยู่แล้วเขาต้องแจ้งแพทย์ว่าขอตรวจเป็นพิเศษนะคะหรืออะไรยังไงไหมครับ
คืออันที่หนึ่งโดยทั่วไปเราก็ดูความเสี่ยงที่ผมบอกดูไขมันดูถ้าเกิดมีพวกนี้สูงอยู่แล้วเขาอายุเยอะก็มีโอกาสละ
อืม
แต่อยู่ดีๆเราไม่เอาคนกลุ่มนี้ไปฉีดสี เพราะเราฉีดสีต่อเมื่อมีอาการคือ
อืม ครับ
มาตรฐานในการวินิจฉัยคือการฉีดสี
ครับ
นะครับก็คือฉีดสีเข้าไปดูว่าเส้นเลือดตีบไหม
อืม
แต่เราไม่เอาคนที่มีอาการเท่านี้แต่เขาบอกเขาแน่นหน้าอกจริงจังแล้วมากขึ้นต้องไปฉีดสี
อืม
นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นคำตอบนี้คือถ้าฉีดสีจบแต่ถ้าไม่ฉีดสีเนี่ยส่วนหนึ่งเราจะเห็นจากคลื่นไฟฟ้า
อืม
นะผมยกตัวอย่าง ตัวคนใกล้ตัวผมสิคือคุณแม่
ครับ
ตรวจหลายอย่างเลยนะครับคือไปวิ่งลู่วิ่ง
อืม
ก็การวิ่งลู่วิ่งก็คือทำให้เกิดเหตุการณ์เหมือนหัวใจบีบเพื่อดูว่าเส้นเลือดตีบไม่เจอ
อา ครับ
นะครับไปทำหลายอย่างจนสุดท้ายไม่รู้อะไรก็มีความดันนิดหน่อย
ครับ
แล้วก็สุดทั้งที่จะเกิดเจอแล้วไปสวนสายหรือฉีดสีก็คือวันนั้นจะไปรอเพื่อส่องกล้องว่ากระเพาะเป็นอะไรหรือเปล่าคือหาหมดแล้วไม่มีอะไรแต่แน่นหน้าอกระหว่างรอส่องกล้องไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหน่อย
ตอนที่เป็นพอดี
คือตอนนั้นใช่ก็เลยเจอ โดยผ่าน
อืม
exercise test เพราะฉะนั้นคำตอบคือความไวของการทดสอบบางทีมันไม่ใช่ทั้งหมด แต่เราจะผ่านขั้นตอนนี้ครับคือตรวจความเสี่ยงนะตรวจคลื่นหัวใจธรรมดาถ้าวิ่งไหวก็
อืม
exercise test ถ้าวิ่งไม่ไหวก็จะมี
ครับ
exercise test โดยใช้สารเคมีคือใช้ยากระตุ้นหัวใจ
ครับ
แล้วก็ดูว่าเส้นเลือดตีบไหมจากคลื่นไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วสุดท้ายถ้าเกิดสงสัยปุ๊บ
อืม
มี การประเมินว่าความเสี่ยงสูงเราก็จะไปฉีดสี
ครับ
ฉีดสีปั๊บก็ตัดสินใจสวนได้ก็สวนใส่บอลลูนสวนไม่ได้ก็ถอยรับมาแล้วก็มาดูว่าต้องผ่าตัดทางเบี่ยงไหม
อืม ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นได้ยินคุณหมอพูดถึงเรื่องการรักษาแล้วอย่างแรกคือสวนด้วยการใช้บอลลูนมันมีวิธีอะไรบ้างครับที่เราจะสามารถที่จะใช้ในการรักษาอาการเหล่านี้
ก็จริงๆเริ่มจากยา
ครับ
คือยาเพื่อไปขยายหลอดเลือดเพื่อควบคุมความดันปัจจัยเสี่ยงแล้วก็ควบคุมการเปลี่ยน ไลฟ์สไตล์การดำรงชีวิตนะอย่ากินมันมากอย่ากินเกินอย่ากินหวานไปกินให้เหมาะสม
อืม ครับ
เริ่มจากไลฟ์สไตล์และรับประทานยาเพื่อให้ขยายหลอดเลือด
ครับ
อันที่2ก็คือการใช้ บอลลูนขยายคือฉีดสีเป็นการตรวจ
บอลลูน ครับ
แล้วก็ใส่บอลลูนหรือท่อเข้าไป ที่เป็นเครือข่ายแหเพื่อขยายและสุดท้ายก็คือการผ่าตัด
ครับ
ผ่าเพื่อทำทางเบี่ยงการผ่าตัดนี่เราไม่เอาเส้นเก่าออกนะครับเราเอาเส้นเดิมเพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจส่วน
แล้วเอาเส้นเลือดจากที่อื่นมาต่อ
นั้นที่ขาดเลือด ส่วนอาจจะมือจากข้างในก็ได้หรือจากขาก็ได้ที่เราเห็นหลายๆคนนะครับนั่นคือการรักษาหลักๆเพิ่มทางเบี่ยงถนนเพิ่มอีกเส้นถนนเดิมก็อยู่แล้วก็ทำอีกเส้นเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจเพื่อให้เขาบีบตัวได้ดีเพราะถ้าเกิดเขาเกิดมากๆเขาก็จะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวที่เรียก
มี ก็คือทำทางเพิ่มอีก ทำถนนเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง
heart failure
ครับผม
ที่เราพูดกันตอนแรก
อันนี้ก็คือวิธีทั้งหมดที่ใช้ในการรักษาในปัจจุบันตอนนี้
ใช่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 
นะครับอ่ะวันนี้นะฮะให้คุณหมอได้ฝากส่งท้ายสักนิดนึงแล้วกันนะครับสมมุติว่ายังไม่เป็นกันทำยังไงถึงจะ ลดความเสี่ยงหรือมีพฤติกรรมที่ห่างไกลจากความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ คราวนี้เราพูดโรคนี้คือหัวใจก่อนนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงเรื่องหัวใจก่อนผมจะพูด2ประเด็นประเด็นหัวใจ
ครับ ครับ
ก็คือ1พยายามกินให้เหมาะสมออกกำลังกายให้เหมาะสม
ครับ
อันนี้คือกรณีแรกนะครับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อย่างที่นันว่าแต่ถ้ากลุ่มที่เราพูดกันวันนี้คือการป้องกันการไม่ให้เกิดภาวะหัวใจวายขณะออกกำลังกาย
ครับ อืม
ที่สำคัญมากสุดคือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ
ครับ
แล้วระวังวันไม่ดีวัน bad day วัน bad day อาจจะมีเช่นวันนี้มันเมื่อวานเครียดนอนพักผ่อนไม่พอเพราะฉะนั้น
อย่าฝืน
อย่าฝืนและสุดท้ายผมสำคัญมากผมสอนเสมอคืออย่าออกกำลังกายทะลุความเหนื่อย อย่าออกกำลังกายทะลุความเจ็บหมายความว่าถ้าออกแล้วคุณเหนื่อยโดยเฉพาะผู้มีอายุเยอะอย่างถ้าน้องอายุน้อยไม่เป็นไรวิ่งแต่วิ่งอีกหน่อยเยอะ
ครับ
โล่งแต่ผู้อายุเยอะวิ่งอาจจะไม่โล่ง
คือบอกว่าเหนื่อยเอากัดฟันเอาต่ออีกนิดเอาต่ออีกนิดนึงบางที
วิ่งอีกหน่อย ผมฝากเตือนไว้เลยเพราะว่าถ้ามันเกิดปุ๊บมันจะไม่ไหว
ล้มเลย อืม
แล้วก็อย่าออกกำลังกายทะลุความเจ็บโดยเฉพาะผู้สูงอายุสูงอายุผมหมายถึง40บวกๆนะไม่ใช่60 นะเพราะว่าต้องระวังแล้วเพราะพอออกแล้วเจ็บปั๊บอาจจะเจ็บเป็นอาทิตย์อาจจะกล้ามเนื้อฉีกเพราะฉะนั้นอย่าออกกำลังกายทะลุความเหนื่อยอย่าออกกำลังกายทะลุความเจ็บเมื่อคุณอายุ45บวกๆ
ครับ อืม ครับผม ครับ นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นทราบแล้วเปลี่ยนครับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ห่างไกลจากความเสี่ยงมากขึ้นนะครับวันนี้ได้ฟังในรายละเอียดนะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับต้องขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วิสารคันธารัตนกุลนะครับไปอย่างสูงที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมานะครับกับเกร็ดความรู้โดยสมิติเวชครับ การฝังเข็มครับถือเป็นศาสตร์หนึ่งนะครับของการรักษาโรคซึ่งมีหลายขนาดนะครับของเข็มเนี่ยที่จะแทงลงไปตรงกับตำแหน่งของจุดฝังเข็มตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย และวันนี้ครับในช่วงของเกร็ดความรู้โดยสมิติเวชนะครับผมมีอีกหนึ่งศาสตร์ของการรักษาบางคนเขาเรียกว่าเป็นการแพทย์ทางเลือกเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเรื่องของการฝังเข็มครับ เป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับกันนะฮะแล้วก็ที่นี่ครับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ด้วยเช่นกันแต่ว่าจะรักษาอย่างไรและรักษาอะไรได้บ้างไปติดตามกันในช่วงนี้นะครับ การฝังเข็มครับถือเป็นศาสตร์หนึ่งนะครับของการรักษาโรคซึ่งมีหลายขนาดนะครับของเข็มเนี่ยที่จะแทงลงไปตรงกับตำแหน่งของจุดฝังเข็มตามอวัยวะต่างๆของร่างกายเพื่อรักษาอาการของโรคโดยใช้หลักการรักษาการแพทย์เนี่ยนะครับจากการแพทย์แผนจีนที่มีพัฒนาการมานานกว่า 400 ปี ซึ่งในระหว่างที่ปักเข็มกระตุ้นอยู่นั้นผู้ป่วยบางคนอาจจะรู้สึกง่วงนอนเนื่องจากการฝังเข็มสามารถกระตุ้นให้ร่างกายมีการหลั่งสารเอนโดรฟินเกิดขึ้น ซึ่งสารนี้จะช่วยลดความเจ็บป่วยและช่วยกล่อมประสาทให้รู้สึกเคลิบเคลิ้ม เมื่อรักษาไปหลายๆครั้งผู้ป่วยบางคนจะพบว่าตนเองนอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือหลับสนิทขึ้นจิตใจก็สดชื่นแจ่มใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ ซึ่งในขั้นตอนของการฝังเข็มขณะที่เข็มผ่านผิวหนังจะมีอาการเจ็บอยู่บ้างแต่ว่าไม่มากครับแค่นิดเดียวเท่านั้นและไม่มีเลือดออกนะครับเนื่องจากว่าเข็มที่ใช้นี่มีขนาดเล็กและบางมากเป็นเข็มตันปลายตัดไม่มีสารหรือว่ายาใดเคลือบเข็มอยู่เลยและเมื่อเข็มแทงเข้าไปลึกถึงตำแหน่งของจุดฝังเข็มจะมีอาการปวดตื้อๆเล็กน้อยหรืออาจจะปวดร้าวไปตามทางเดินของเส้นลมปราณครับ โดยองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO นะครับได้มีการประกาศยอมรับการรักษาโรคและก็บรรเทาอาการด้วยวิธีการฝังเข็มนี้ไว้ หลักการก็เป็นอย่างนี้นะครับ กลุ่มการรักษาที่ได้ผลเด่นชัด ได้แก่การรักษาอาการปวดครับปวดส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นคอเอวหลังไหล่หรือว่าปวดศีรษะที่มีสาเหตุมาจากความเครียดไมเกรนอัมพฤกษ์ความดันโลหิตสูงสมรรถภาพทางเพศถดถอยภูมิแพ้หอบหืดหรือแม้กระทั่งการเลิกยาเสพติดทุกชนิด กลุ่มต่อมาก็คือการรักษาที่ได้ผลอันดีนะครับ อันได้แก่การรักษาต่อมทอนซิล อาการวิงเวียนศีรษะสาเหตุจากน้ำในช่องหู อาการผิดปกติของลำไส้เมื่อเกิดความเครียด และอีกกลุ่มนะครับคือการรักษาที่ได้ผลสำหรับกลุ่มที่รักษาได้ผล ก็ได้แก่การรักษาอาการท้องผูก ท้องเดิน การมีบุตรยากที่มีสาเหตุจากทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย กระเพาะอาหารเลื่อนต่ำ ปัสสาวะไม่รู้ตัว หญิงหลังคลอดมีน้ำนมไม่เพียงพอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งผู้ที่รักษาก็จะต้องมาทำการฝังเข็มสัปดาห์ละ 2 ครั้ง และควรมาฝังเข็มอย่างน้อย 10 ครั้ง หรือแล้วแต่การพิจารณาของแพทย์ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การฝังเข็มก็มีข้อห้ามและข้อควรระวังเช่นกันสำหรับผู้ป่วยที่เหน็ดเหนื่อยหลังออกกำลังกายอย่างหนัก สตรีที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้คลอดนะครับ ผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด เมื่อเลือดออกแล้วหยุดยาก ทารก เด็กเล็ก ผู้ป่วยโรคจิตที่ไม่สามารถให้ความร่วมมือในการรักษาได้ ผู้ป่วยโรคหัวใจที่มีเครื่องกระตุ้นการเต้นของหัวใจติดอยู่ในร่างกาย และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว หรือรับประทานยาเป็นประจำ ก็ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบก่อนการรับการรักษาด้วยนะครับ นั่นก็เป็นอีกหนึ่งบริการดีๆนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ ที่ทางโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับ มีไว้ให้กับทุกๆคนด้วยเช่นกันนะครับ และที่สำคัญที่นี่มั่นใจได้นะครับ รับรองว่าเข็มทั้งหมดเป็นเข็มใหม่และใช้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเราได้รู้จักกับบริการที่หลากหลาย รวมถึงได้รู้นะฮะว่าทุกอาการโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะว่าไปผมว่าน่ากลัวทั้งนั้นแหละครับถ้าเราไม่รู้จักมัน แต่ถ้าหากว่าเรารู้จักมันดีขึ้น แน่นอนว่ามันมีวิธีในการที่จะลดความเสี่ยง รวมถึงการดูแลรักษาตัวเองให้ห่างไกลจากความเสี่ยงเหล่านี้ได้นะครับ ติดตามกันกับ Dr.Variety by สมิติเวชกันนะฮะเป็นประจำรับรองว่าคุณจะห่างไกลจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อยู่อย่างเข้าใจนะครับจะได้ไม่ต้องกลัวกันกับความเข้าใจผิดของเราที่เกิดขึ้นกับหลากหลายโรคที่อยู่รอบๆตัวเรามากมายเต็มไปหมดในทุกวันนี้นะครับ วันนี้นะครับทางโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะครับมีแพ็กเกจในการตรวจสุขภาพมูลค่า 4,500 บาทนะครับมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยถึง 2 รางวัลด้วยกัน ซึ่ง 2 รางวัลนี้จะแจกผ่านทางแฟนเพจของทางรายการนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว คลิกไลค์แล้วเข้าไปร่วมสนุกกันในนั้นได้เลยนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับสำหรับปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในระหว่างนี้รักษาสุขภาพให้ดี เจอกันสัปดาห์หน้ากับ Dr.Variety by สมิติเวชครับ สวัสดีครับ